ชาติบอกว่าเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วฟังแบบนี้ก็ชื่นใจและตัวเลขที่เคยบอกว่า จี ดี พี ปีนี้เราจะเห็นติดลบถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเรากังวลใจว่าจะระบาดระลอกสองหรือเปล่านะทางแบงก์ชาติบอกไม่ต้องห่วงไอ้ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยมันรวมไปแล้วว่าจะมีการระบาดระลอกสองเกิดขึ้นนะคะพูดง่ายว่าไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ดูกันหน่อยนะคะคุณวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการจากแบงก์ชาติค่ะเปิดเผยประมาณการเศรษฐกิจไทยในกรณีฐานที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะติดลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นการรวมสมมุติฐานการเกิดการระบาดรอบสองในประเทศไปแล้วซึ่งคาดว่าจะมีการกลับมาแพร่ระบาดเป็นช่วงๆได้ตลอดเวลาแต่รัฐบาลสามารถรับมือได้มีผู้ติดเชื้อในประเทศ ยี่สิบถึงสามสิบ รายแล้วก็มีเงื่อนไขด้วยว่ารัฐบาลไทยและโลกจะไม่กลับมาล็อกดาวน์รอบสองและก็คาดว่าโลกจะมีวัคซีนโควิดในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเศรษฐกิจจะกลับมาเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะปัจจุบันเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสามผ่านพ้นจุดต่ำสุดในไตรมาสสองไปแล้วหลังจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจทยอยค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเป็นลำดับการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยการผลิตเริ่มดีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีอย่างไรก็ตามค่ะประมาณการทางเศรษฐกิจขั้นเลวร้ายก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นหากเกิดการระบาดรอบสองและการผิดนัดชำระหนี้ของสถาบันการเงินใหญ่ๆของโลกทำให้โลกและประเทศไทยเสี่ยงที่จะสร้างจุดต่ำสุดทางเศรษฐกิจใหม่ดังนั้นการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนก็ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็เป็นการเก็บกระสุนไว้ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นนอกจากนี้แบงก์ชาติก็ยังศึกษาแนวทางการรับมือกับการแพร่ระบาดรอบสองในหลายกรณีแต่ประเด็นสำคัญคือการปรับโครงสร้างหนี้ของสถาบันการเงินเพื่อไม่ให้เกิดหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล หลังจากต้องเผชิญกับมาตรการพักชำระหนี้ที่จะสิ้นสุดนะฮะเดือนตุลาคมนี้ซึ่งอาจจะมีลูกหนี้จำนวนหนึ่งตกหน้าผาท่านผู้ว่าการแบงก์ชาติก็ยืนยันค่ะว่า ไม่มีมาตรการใดที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิดได้ดีที่สุดแต่ทุกมาตรการจะช่วยกันแก้ปัญหาโดยเฉพาะมาตรการการคลังมาตรการทางการเงินซึ่งต้องจัดลำดับให้มีผลต่อเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่ถูกต้องนะคะดังนั้นก็ รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ